คู่ความเขาอายุเยอะกว่าไหม
โอ้ก็บอกอีกนิดนึงเนาะมันก็ต้องมันก็ต้องใส่อีกนิดนึง
ถามหน่อยถามหน่อย
คู่ครองตอนไหน
เสียงหายไปแล้ว
ตอนเนี้ย
อ๋อค่ะอายุเยอะกว่า
งานนี่ล่ะ
คู่ความอยู่ไหนเอาถามคู่ความ
ค่ะ
เขาอายุสิบสองปี
คู่ครองอยู่ตรงไหนครับคู่ครอง
คู่อยู่ไหน
ค่ะเขาอายุเยอะกว่า
คู่อยู่ไหน
เดี๋ยวนะ ผู้หญิงที่เป็นคนเอเอขาวบาง
ค่ะ
เพศสองเพศสาม
ฮะ
ขาวขาวบางไม่ใช่เลยค่ะแต่ถ้าคนนั้นก่อนอีคนนี้อย่าเพิ่งสิคะ
โอ้ค่ะค่ะ
ที่ผู้หญิงเป็นคนขาวบางหน้าตาจะออกแบบน่ารักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคนนั้นน่ะ ที่มันจะเป็นลักษณะประมาณว่าถ้าจะชอบทำท่าแบบค้อนค้อนงอนงอนๆน่ะคนนั้นน่ะ
อ่า
จริงไหม
โคตรเป๊ะอะ
แม่เขา
โคตรเป๊ะ
ไม่แฟนแฟนน้องของ
เป๊ะ เป๊ะมาก
แฟนน้องปัจจุบันนี้
โคตรเป๊ะอะ
คล้ายๆว่าคนนั้นไงคนนั้นน่ะ
งอนงอนไหม
บางทีมันใส่ใจมันก็ใส่ใจถ้ามันไม่ใส่ใจมันก็ไม่ใส่ใจ
เนี่ย
แฟน
เอ้ย
แล้วคนนี้ล่ะ
นะ
เอ้บอย
แฟนเขาคล้ายๆ
แล้วคนที่รูปๆเลยอะ
แล้วคนนี้ล่ะ
คนนี้ล่ะคนนี้ล่ะคนนี้ล่ะ
แล้วคนนี้ล่ะ
คนนี้ดีมากถ้าได้กันไปน่ะ
อ้าว
เอ้ย
ไม่เท้ายอดทองทองยอดเพชร
เฮ้ยเฮ้ย
จริงไหม
ดีมาก
ใช่ไหม
เอาคนนี้ดีกว่า
จะดีเนาะมันจะดีเหรอแล้วเขาถามมันจะดีเหรอ
ไม่
ตอนแรกก็ไม่น่าเชื่ออยู่เลยเอาไปเอามาเลยโอ้ย
ไม่คนที่อยู่ด้วยกันปัจจุบันนี้นะต่อไปจะได้เลิกกัน
เสื้อแล้วแล้วล่ะ
เจอแล้ว
คนเนี้ยเหรอ
เบิ่งเจ้าเบิ่งแน่เลยเจ้าเบิ่งแน่เลย
ใช่
คนปัจไม่คนปัจจุบันนี้เขาคบกันอยู่เนี้ยเห
ล่ะ
ใช่
รอ
เป็นเป็นคนตัดผมม้าไหม ถ้าไม่ใช่ก็อาจจะอยู่ด้วยกันนานหน่อย แต่ถ้าใช่ก็คือเลิกกันเลย
ไม่ใช่
เขาไม่ได้
เออ
ไม่ใช่
มานะ
เออตัดผมมาเลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ถ้าผมสั้นอ่ะ ผมสั้นหมายถึงผมสั้น
เอาเหรอเขาไม่ได้ตัดผมมานะคะ
ถ้าผมสั้น ผมสั้นถึงสูงประมาณเนี้ยเจ๊ค่ะ
ผมเขายาวมากเลยค่ะ